ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวงานช้างสุรินทร์นะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว ยี่สิบสาม นะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน อันนี้พอเราเข้ามานะครับ เราจะมาเจอโซนของใช้อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เราเห็นเราเห็นช้างไหม เห็นช้างอยู่ตรงนั้น เออ งานช้างก็ต้องมีช้างอะเนาะ <laughs> ไปเดินเข้าไปด้านในกันครับ ให้อาหารช้างไม่มีเงิน ไม่มีอ๋อไม่มีไป เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในก่อน ฮะ <laughs> พอมีเงินเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว อาหารช้างไหม แต่ว่าไม่ได้เอาตังค์มาเลย ตอนนี้นะ ไป เดินมา เดินมา ให้เดินซ้ายเดินขวา ดูของกินไหม ดูโซนของกินไหม มียำแหนมมีอะไรด้วยนะ อืม ของกินเยอะอยู่นะครับ มีร้านน้ำ ร้านยำ โอ้ยำร้านนี้น่ากินมากเลยอะ เท่าไหร่นะ หกสิบบาท ทุกอย่างหกสิบบาทเลยนะ เออ มียำ ยำไข่ปลา ยำหอย เล็บมือนาง อันนี้ร้านขนมครกนะครับ ดูไหมคะ <laughs> ดูไหมคะก่อน เออ น่ารัก นะ ของเด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เออ ของเด็ดเนาะก็จะเป็นนี่แหละ เออ ขนมเบื้อง ไส้เยอะมากนะ มีเป็นถุง มีเป็นอันนี้ด้วยเนาะ เออ อันนี้ก็ยังไม่เคยมานะครับ อันนี้เป็นครั้งแรก เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆครับ ว่าระยะทางมันยาวขนาดไหนเนาะ มีแต่ของน่ากินอ่ะ อยากชิมอ่ะ แต่ว่ากินข้าวมาแล้วด้วย อืม เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วด้านในนะครับ เขาบอกว่าตั๋วยี่สิบบาท ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนเข้านะครับ สวม อ่า หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือทำความสะอาดด้วยนะครับ ของกินเนาะ ฮะ เหรอ ก็มันสั่นๆ มีน้องมาร้องเพลงด้วยแหละ น้องหารายได้ นะครับ ขายเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าก็เยอะนะครับไปไปดู ของขายเสื้อผ้าเยอะ ก็จะประมาณนี้แหละถ้ามี งานนะครับโซนเสื้อผ้าของกินก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าตรงที่เขาแสดงช้างอ่ะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราก็ จะเดินไปเรื่อยแล้วกันหาดู ว่ามีไหม มีเด็กน้อย ของเยอะอะ อยากซื้อ อยากซื้อแต่ตอนนี้ต้องไม่มีตังค์เลย อืมร้านเสื้อร้านนี้สวยนะเนี่ยขวามือเห็นไหม ตัวนั้น โอ้เยอะ เดี๋ยวลองถามพ่อค้าเดี๋ยวลองลองถามพ่อค้าดู เดินพ่อค้าร้านไหนดีอะ ร้าน เรายังไม่รู้เลยนะเดินเข้ามาว่าร้านเอ่อร้านที่เขาแสดงช้างอ่ะอยู่โซนฝั่งไหน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นวันสุดท้ายด้วย เอออยากให้ทุกคนมาเที่ยวเยอะๆเนาะ ยี่สิบสองอ้อ ยังเหลือวันหนึ่งยี่สิบสาม เหลือยี่สิบสามวันสุดท้ายเราจะเลี้ยวขวาไปดูไหม เดี๋ยวลองลองไปดูฝั่งขวามือกัน ว่าเป็นลานอะไร
ติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับกับรายการ
อ๋อเป็นโซนของกินนั่นแหละก็ยังเป็นโซนของกินอยู่เหมือนเดิม
สนใจอยากจะลงทุนนะครับเป็นตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติ ตอนนี้นะครับกำลังได้รับความ
ไปหาของกิน ของกินเยอะแต่โซนนี้มันค่อนข้างจะเงียบเนาะ ไม่เยอะนะ ของเล็กๆๆๆนิดเดียวไปดูฝั่งนู้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามแม่ค้าก่อน พี่ครับ ที่เขาแสดงช้างอยู่ตรงไหนนะครับ ออกต้องออกไปก่อนใช่ไหมอ๋อ ใช่ไหมครับเขาคิดค่าเข้าเท่าไหร่นะครับคิดค่าเข้าไหม ชมช้าง ห้าร้อยเลยครับ ใช่ไหม อันนี้รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมผมเห็นบอกตอนเย็นเป็นรอบสุดท้ายแล้ว อ๋อ ไปเดี๋ยวเราไปดู เหมือนจะเป็นห้าร้อยนะไปดูกันดีกว่า
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ ใน ในงานแล้วนะครับ อยู่ตรงโซนที่เป็นสวนสนุก คนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นค่อนข้างเยอะ เอ่อมีรถไฟเหาะมีชิงช้าสวรรค์ มีเอ่อตัวทอร์นาโดอะครับ แล้วก็มีบ้านผีสิง มีปลาหมึกยักษ์ด้วยนะครับ
คุณพ่อซื้อบัตรเลยครับขึ้นกับคุณลูกเลย
ไปไปไป
มีเอาไปอีกไหม ไม่มีไปแล้วนะครับผม โอเคครับรอบนี้มีรถลงฮะเอาเรา ครับ น้องของ
ฟรีครับแจกตัวใหญ่ลูกละตัวเลย
แล้วมึงบอกว่าผมไม่เคยเล่นไปไป
ไปไปไป มีเอาอีกไหม ไม่มีไปแล้วนะครับผม โอเคครับรอบนี้มีรถลงฮะเอาเรา ครับ น้องของ
ฟรีครับแจกตัวใหญ่ลูกละตัวเลย
แล้วมึงบอกว่าผมไม่เคยเล่น
ลองก่อนได้นะ
รับคืนก็ส่งไปให้ แล้วก็ให้แม็ก หมายเลขตัวแรกครับ เป็นหมายเลขสองหลักครับเบอร์ สิบสี่ครับ
ไว้หล่อจัง
หมายเลขสิบสี่ครับไม่ระวังครับเบอร์สิบสี่ครับ
อย่าตัดออก
ลูกครับล้วงมาเลยจ้ะ หมายเลขตัวต่อไปพี่เบอร์เดียวหลักเดียวครับ
สิบบาทค่ะ เอาดูใหม่
หมายเลข ห้า
สี่เฮดให้เบิ่ง
เบอร์ห้า
สลัดปั๊บอย่างนี้ได้เลย ยังไงก็ได้แล้วแต่ขอแค่ไปโดนสีขาวแล้วตก
โอ้โหช่วยขายลูกแก้วเนี่ยไปช่วยเขาปลาลูกดอกอีก มันไม่ได้มาขายร้านเราเนี่ยอ้าว เอาไปจ้ะไปเลยจ้ะไปตรงกลางพรวดเดียวเลยพี่ การหายใจละห้าทีแล้วตัวใหญ่
นั่งกอดกันสามตัว ตัวสั้นมากตอนตอนอยู่บ้านอะออกมาก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าไม่มีขนนะตัวเล็กๆตัวละห้าสิบมั้ง
ทักทายน้อง
น้องใส่กระโปรง ตอนแรกอะว่าจะเข้าไปดูช้างครับ แต่ว่าบัตรเข้าอะสามร้อยสามร้อยกับห้าร้อย เยอะเกินอะที่จริงก็อยากอุดหนุนนะ แต่ก็แพงเกินอะ งั้นเดี๋ยวเราเดินตามตลาดไปดูแล้วกัน ดูของกินของใช้ดีกว่าเนาะ เนาะ ไม่ต้องไปดูแล้วช้าง
หัวเว่ย วาย หก พี ตอนนี้เหลืออยู่ สอง เครื่อง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมน้องๆนะครับ อ่าเขาเต้นกันเนาะ เต้น cover นะครับ ในถนน อ่า งานช้างนี่นะครับ อยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ
ไปให้เลยนะ
เรามาเจอช้างอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะ ในงานแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ แต่งตัวซะน่ารักเลย มีคนขึ้นช้างโอ้ย โอ้ย มีเด็กให้อาหารเยอะแยะเลย อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ โหกระทิงตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าบัตรค่าเข้าชมงานช้าง เก็บค่อนข้างแพง ก็ วันนี้ก็สรุปได้มาเดินดูภายในบรรยากาศภายในงาน แล้วก็ เดินซื้อของกินนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะมุ่งหน้ากลับบุรีรัมย์เลยครับ ก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับทริปเที่ยวหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ